ຂໍຂີ່ລົດໄປນຳໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ຖ່າຍເລີຍຢູ່.
ຍ່າງ ຍ່າງກ່ອນ ຍ່າງກ່ອນ.
ບໍ່.
ເອົາ ດຽວເບິ່ງໜ້າກ້ອງໄດ້ໄໝ?
ບໍ່.
ບໍ່ກັນແລ້ວ ບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ມັນໂດດຊ່າງອຸດົມສົມບູນເນາະ ບ້ານຄຳແປງ ເມືອງຊະນະສົມບູນ. ນີ້ຄືຂະບວນແອບຝຶກຫັດຂອງຈາກວິທະຍາໄລຄູປາກເຊທີ່ລົງມາຝຶກງານຢູ່ບ້ານຄຳແປງ ກຳລັງຊິໄປຫາກິນໂດຍການວິທີແຍ່ກົບແຍ່ຂຽດ. ປ່າອຸດົມສົມບູນຈິງໆ. ແຖວນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າ ແຖວນີ້ມັນຈະອອກລັກສະນະທາງຢາກປ່າຊ້ານີ້ເດີ ຂ້ອຍບອກກ່ອນ ແນະນຳກ່ອນເດີ.
ດຽວ ບໍ່ ໄປສຸດກ່ອນ.
ເຮັດໃສ່ກ້ອງແດ່. ໂອ້ ພາວັນດີ. ບໍ່ແມ່ນຫົວໜ້ານຳທີມເນາະ ຜູ້ຄັດທ້າຍທີມ.
ຄັດທ້າຍທີມ.
ປ່າ ຂໍຍ່າງກ່ອນ ຍ່າງກ່ອນ ຍ່າງກ່ອນ. ຂ້ອຍຊິເກັບພາບໃຫ້ ບໍ່ຢາກເຫັນບໍ່ໃນເຟສບຸກ ໄປຫາເອົາໂລດເດີ. ກະຢ່ານະ ມື້ແລງບໍ່ໄດ້ນອນນຳຂ້ອຍດອກຈ້ະ. ໂອ້ຍ ແບັດຂ້ອຍສາກມາດີ. ໃກ້ຈະເຖິງບ່ອນທີ່ແຫຼ່ງທຳມາຫາກິນຂອງຂະບວນຄຳແປງແລ້ວເດີ.
ຄຳແປງ ສວຍງາມມາກ.
ມີພູມີຜາຢູ່ຫວາຢູ່ນີ້.
ຮອດທົ່ງນາແລ້ວ. ຊິບໍ່ອຸດົມຈັ່ງໃດ ເອົາຄົນອຸດົມມານຳ.
ອຸດົມຄືຂອງມັນອຸດົມສົມບູນ ອຸດົມສົມຂອງ. ໂອ້ ແຍ່ດີຫຼາ ແຍ່ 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 ແຍ່.
ເອົາ ແຍ່ ແຍ່ ແຍ່.
ມີນ້ຳບໍ່ເຮີ້ຍ?
ບໍ່ເຮີ້ຍ.
ຕົວໃດມີນ້ຳມັນແມ່ນໂລດເດີ.
ມັນເຊື່ອມີຂຽດກໍມີ.
ອຸດົມໄຊກຳລັງແຍ່ຮູຢູ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນແຍ່ຫາຫຍັງ.
ນັ້ນລົງໃສ່ບໍ່ເພິ່ນແນ່.
ປາຂຸດແຍ່ເດີ.
ໄປໄດ້ແຍ່ ໄປໄດ້ແຍ່ ຜູ້ສາວເອີຍ ຄັນພໍ່ຂຸດເປັນຢູ່ຕິ?
ໂອ້ຍ ເປັນສະບາຍ.
โอ้ยแต่อย่าขึ้นไปดิโอ้ยไม่หอมเอาดีก็ได้ค่ะ พามาถึงข้างนี้ตี้
แปดบ่แปดนี่สิว่าบ่แม่นทาง
ไม่
เบากวนก็ได้เจ้า
กวนจะยังเขาเบาไป เขาก็เลยว่าเบากวน ถ้าวันนี้เขาไม่ซื้อเจ้า
เดี๋ยวเบิ่งก็คือต้นกาแฟเนาะ
เดี๋ยวจะสิคือไก่ผู้
แม่นดิ
แมน
อันนี้ทางขึ้นภูเฮ้ย เห็นบ่ทางขึ้นภูฮะ เป็นตะมวนเนาะ
แล้วเดี๋ยวเบิ่งอยู่สิคือไก่ไก่
ไก่เยอะ
โอ้ยน่ะ
น้ำมันจะใช้
นี่อันนี้แม่นน้ำเนาะที่เป็นน้ำออกบ่อที่เฮาไปเที่ยวโซบ้านนี่เด้
กระปุก
มันมาแต่เทิงอันเด้
พอบ่
อันนั้นพุดกระปุก
อืม
เอาไปทอดกินนี่มันลุบๆลง
แม่ไปถอดกินตัวเดียว นะ
ตายเจ้าตายเอาแม่
ใส่
เอาจับเอาจับเอากระปูกระปูหน้า
มาที่ด่ามัน
ปูหน้าเนาะ
มือคอย
มันบ่ครบหรอกมันมีแต่สิหนีบ
เป็นยังไง มี
บ่โทษขึ้นบ่ โอ้ก็ขึ้นบ่
ว้าวโอ้ตื่น
เด้ผ้าโตโตเข้ามา
กระปูนี่แหละนี่เนาะครับเนาะ เลิกไว้นะ นี่ยังว่าไง
เบิ่งเบิ่งหันไม้ค่ะบ่แม่นไม้แย่เนาะ
ไม่ยังซั่น กบบ่ดม
มันกอบ่ได้
ใส่
ตองว่าหลังแยกอย่ารู้เป็น
กูว่ากบหนึ่งก็กออยู่
เบิ่งขอแย่เบิ่ง
กระปูว่าจัก
ขอแย่เบิ่งหั่น
เพิ่นเคยออกหนักสูง
ใส่หน้าพวกร้านนี่ล่ะ
เอาดมมา ทึกกล่องเบิ่ง
แย่ต่อ
แย่ต่อ
นี่คือขันทองเนาะ
โอ้บ่มีดอกกบ
บ้า
บ่มีเขามีเขาขุดแล้ว
เขาขุดแล้วนี่
เขามีเขาขุดเอาแล้วเขาแย่เบิ่งเดี๋ยว เขาพิสูจน์อ่ะ
มาพี่
ทะเลมีหน้าคุณแม่มี
เขาพิสูจน์แล้วว่ามันบ่มีดม โอ้ทุ่งนานี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ธรรมชาติ
ไม่ใช่กบนะ
จะได้
กบเป็น โอ้ดมมึงนะ เบิร์กให้คอย